และลำดับต่อไปก็มาถึงเจ้าชายของผู้ชาย เจ้าชายผู้นี้มีนามว่าเจ้าชายแอริกแห่งนิวยอร์กนคร
ยกมือขึ้น Hello good morning my name is Eric ถ้าใครอยากเป็นมิตรก็ขอให้ยกมือขึ้น เท้าก็ไม่รู้จะยึดทำไมใครอยากรู้บ้างไหมก็ขอให้ยกมือขึ้น ผมสั้นโกสีสไลด์เห็นอาจารย์หรือไหมก็ขอให้ยกมือขึ้น ถามว่าอยากจะมีเหรอสีออกมาโดนยึดทุกทีก็ขอให้ยกมือขึ้น Hey what's up? I'm nice to meet you.
ไอ้นี่ทั้งลามบาปนี่ข้าจะเล่นทำไมอยากลงโทษหรืออย่างไรขอยกมือขึ้น นี่ฉันจะลามปามเกินไปแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกท่านที่ไทยหรอกเขาทักกันแบบนี้แหละ
รู้ว่าเจ้าอยากโดนตัดหัวหรือ
แบบนี้เป็นไงท่าน
พ่อไม่อยากจะแพ้ใจอ่ะส่งมาชนะทำเหมือนเรียนเรียนกับอีริกแต่เราก็ต้องรู้จักกันสิคะเด็กพ่อ
Yeah, yeah, Papi, I love you, baby.
มามีคะ ว่าไงคะลูก คนนี้ละค่ะที่จะมาเป็น my husband ของลูก love หัวใจเลยค่ะ เขยคนนี้มี support เต็มที่เลยค่ะ ถ้าลูกของมี happy นะคะ มีก็ happy ค่ะ ไปเลยค่ะคุณลูกไปเลยนะคะเสด็จพี่ไหมคะไปกันบ้างไหมคะ
และลำดับต่อไป ก็มาถึงเจ้าชายแห่งฮ่องกงนครเขาผู้นี้มีนามว่าหวังปันเจ้า
น้องดูท่าเดินของมันสิ
ไหนเพคะเสด็จพี่
ดูท่าเดินเท้าหาเสี้ยนนั่นน่ะ
เพคะ
คารวะท่านเจ้าเมือง ข้ามีนามว่า อังปังเจ้าเจ้าเจ้า ข้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาพบท่านในวันนี้ ข้าทราบมาว่าท่านกำลังหาคู่ครองให้กับหลานลูกสาวของท่าน เฮ้ย ข้าจึงเดินทางมาที่นี่เพื่อตามหาหญิงงามที่เป็นรักแท้ของข้า ว่าแต่นางได้เล่าที่เป็นหญิงงามที่เป็นคู่แท้ของข้า เฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยขอยืมหน่อยนะ เจ้ามาถูกที่แล้ว เพราะว่าลูกสาวข้าคนนี้เนี่ยนะเชี่ยวชาญเรื่องนำเจ้าเป็นอย่างดี
จริงหรือ
เอ้น้องลูกสาวเราชื่ออะไรนะ
ยี่สุนเทพเพคะ
ใช่แล้วที่สุดเพศแล้วเอามาพ่อสิลูก น นี่ไงเจ้าชายของเจ้า
สวัสดีค่ะ
แม่นางนิสุเทศเจ้าคือพรหมลิขิตของข้าจริงๆหรือ
ใช่แล้วค่ะว่าเนี่ยแหละตัวจริงเสียงจริงชาติก่อนว่ากับลือเราเคยเป็นผัวเมียกันลือจำไม่ได้แล้วหรอ เราเคยเปิดกิจการที่เยาวราชด้วยกันร้านเราเนี่ยตั้งทั้งวันเลยนะคะ
เจ้าเป็นเจ้าของกิจการร้านทองหรืออย่างไร
เปล่าค่ะหรือทำของแฟนขายอยู่ที่เยาวราชร้านเราเนี่ยตั้งทั้งวันเลยนะคะ แต่อยู่มาวันหนึ่งเกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่
ข้าถูกไฟไหม้ตายหรืออย่างไร
รถสิบล้อวิ่งมา
ข้าถูกรถสิบล้อชนหรือ
เอ็มสิบหกราดยิง
ข้าโดนยิง
เปล่าค่ะลือตายตั้งแต่ไฟไหม้เลี้ยว
ไม่น่าล่ะตัวข้าถึงได้ขาวเช่นนี้ แม่นางนิสุเทศเจ้าจะสร้างความสะใจไม่ขาดจริงๆนั่นแหละ อันทึ่ง
อุ้ยเชิญค่ะ
เฮ้ย
ต่อจากนี้ไป ก็มาถึงเจ้าชายคนที่ห้าเขามีนามว่าปุกบามาจากอุบัยจานคร
สวัสดี
สวัสดี สวัสดี ข้ามีนามว่าอุบบา มาจากอุบัยจานคร อันยิ่งใหญ่ ที่เมืองแห่งนี้ มีแท่นขุดเจาะน้ำมันอยู่มากมาย ถ้าท่านยกลูกสาวของท่านให้กับอีนีอีนีมั่นใจว่าลูกสาวของท่านจะมีความสุขกับอีนีแน่นอน
อุ๊ย เลิกหรอเพคะ ยายศอยากใช้ชีวิตแบบไฮโซบ้างค่ะยายศอยากใช้พระ ชาแนลหรือไม่ก็หลุยส์วิตตอง เลือกยากจังเลยอ่ะ
ต่อไปนี้ ลูกผู้ชายคนนี้ จะดูแลน้องเยยศเป็นอย่างดี
ของเรา พี่อยู่ครับ ผิดคิว
พี่เป็นแบบนี้แล้วน้องจะรับได้ไหมคะ แบบเนี้ยแบบเนี้ยรู้จักปะ อะไรอย่างเงี้ยรู้จักปะแบบ อะไรเงี้ยโอ้รับได้ปะล่ะ เฮ้ยพาด้าพาด้าได้พาด้าวิกตองเอาไหมเอาไหมเอาปะ
เอา
เอาเอาใช่ปะ
เอา
เอาปะ
มาที่สี่แหม
เอ้ยไปก่อนไปก่อน ไปกล้าไปกล้าไปก่อนไปกล้า
บัว
เนี่ย
ใส่
โอ้โหนี่มันเริ่มมาตื่นไอ้วงเกตเอมี อุ้ยอาตรงแสแก้วอยากไปก่อนไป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 นั่งก่อน นั่งก่อนอุ้ย เรื่องต้องคุณปาไปแอล จะว่าแม่อะอุ้ยไปซื้อชาแนลเนี่ยเอาเกเอกับเกบี
โอเคเอ
เอาพาด้าเกบีเนาะ
เอ
งาม
บัว
โอ้โอ้โอเคโอเค
ก็ได้
เอ๊ะแล้วลูกรจนาของพ่อล่ะ ทำไมเจ้าไม่มีคู่แล้วพระมาหาพ่อสิลูก
เสด็จพ่อไหมคะของลูกอะของลูกอะเพคะ
นั่นเป็นสิ่งของลูกอยู่ไหน เฮ้ย ไอ้พวกนี้นี่
ถ้าเสด็จพ่อไม่ได้หา ถ้าเสด็จพ่อไม่ได้หามาให้ลูกก็ไม่เป็นไรนะคะลูกอะก็มีของลูกอยู่แล้ว คิดว่าเสด็จพ่อจะหามาให้ลูกนะเพคะ แอบเสียดายเบาๆนะเพคะเสด็จพ่อ เสด็จพ่อรอลูกแป๊บนึงนะเพคะ เฮ้ยถึงคิวแล้ว
มานี้มานี้มานี้อย่างนี้อีเนี่ยอีเนี่ยอีเนี่ยหนูเห็นก็หนูเห็นมันเอาแต่อีกคนขายโจ๊กอยู่ข้างเนี้ยค่ะจริงจริงจริง
ไม่ค่ะลูก ไม่มีค่ะค่ะไม่
โอเคค่ะโอเคค่ะ
งามค่ะไม่
อ้วนด้วยนะคะ
เสด็จพ่อเพคะเสด็จพ่อเสด็จพ่อเพคะ ลูกพาคู่ครอง นี่เพคะคู่ครองของลูกมีนามว่าสังทองเพคะ
นี่ลูกรจนา นี่ลูกพาตัวอะไรมาเนี่ยหน้าตาอย่างไปยิ้มนี่นะ นามมันว่าไงนะ
สังทองเพคะ
สังทองนั่นหรือเพราะว่าเนี่ยสังคังก็รู้แล้ว
มาจากเยาวราชด้วยนะเพคะขายโจ๊กแน่เลยอ่ะ อย่าเอามาทำเป็นนะคะลูกเขยไม่เอานะแบบเนี้ย
พอไม่ฟัง
เสด็จพี่ฟังเหตุผล
ไม่ฟังหรือว่าเจ้าจะออกไปนอกวังกับพวกมันเลย
ไม่ไม่ทหารมาเอาตัวอีลูกทรพีเป็นชายชูแดงยิงออกไป
ออกไป
ฉี่เลย จบแล้วจบแบบงงๆอ่ะเขียนบทสองวันเองสองวันเดียวเร็วๆนะ เร็วๆเร็วๆจับมือจับมือจับมือก่อนจับมือนะ เราจบแล้วนะจบบริบูรณ์ด้วย จบแล้วคิดว่าจบนะหาไม่หาก็อย่าว่ากันแล้วกันจบแล้วจบแล้ว จบแล้ว จบแล้วจริงๆจับมือจับมืออ่ะ หนึ่งสองสาม จบแล้วค่ะ